จังไดมาจังไดค่ะแม่
เพิ่นออกจากศาลไป
เห็นชัดบ่นี่
ไปแล้วเพิ่นไปอยู่ปูนาปู่บัดนี้เพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นก็สิหลบเข้าไปแดดติ
นี่บ่จังไดก็ค่ะ
เงินเป็นปึกเป็นปึกเอามาให้เจ้าบาทคันบ่เอาให้มากินมาทานน่ะฉันบ่เอาดอกฉันว่าจั่งซี้
โอ้ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องนะคะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกะมาอยู่ณวังคำชะโนดนะคะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกะหลังจากปีใหม่บ่ทันได้มากราบปู่กราบย่าจักเที่ยตลอดปี เบิกทรัพย์ก็ได้ขอหน้าที่การงานการเงินไว้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาคำชะโนดเนาะค่ะ มาแล้วก็สิบ่พลาดในการส่งตัวเด็ดตัวดีฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่า ในคลิปนี้เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนำในเด้อค่ะไปสิพาไปชมบรรยากาศด้านในเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะนี่เป็นบรรยากาศด้านใน
ก็จะมายืนตามจุดนะครับยืนได้จุดได้ที่แล้วหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราเด้อหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราหันเสร็จแล้วนะครับจะแนะนำเด้อครับจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อเราจะได้อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญเด้อขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญเด้อ มือสี่นิ้วเราอธิษฐานขอท่านมีได้สีปัจจัย
ค่ะ จุดนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิพาขอพรปู่ย่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะปู่ย่าวังคำชะโนดนะคะก็มีคนมาแก่บวงสรวงกันอยู่บ่ขาดสายเนาะค่ะท่านผู้ชม จุดธูปแล้วค่ะกะมาอธิษฐานจิตพร้อมกันเนาะค่ะ ค่ะตั้งจิตตั้งใจดีๆเด้อค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุเด้อเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าปทุมมาลูกหลานมาขอพรปู่ขอย่าเด้อค่ะ ให้ลูกหลานโอ้ค่ะจะพาเบิ่งเลขขันน้ำมนต์มีบ่ค่ะคุณแม่เกียบบ่ทันค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้กาก็มาเนาะค่ะเนาะเจอกันโดยบังเอิญ <laughs> สวัสดีค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์เป็นงามคือเป็นตัวงามเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไป FC ถ่ายไว้เด้อเขียนคือกันบ่ล่ะค่ะ
มี 8มี 5มีหยังอีกเนาะมันมีอู้หลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่เด้
ก็เบิ่งซอยกันมาทีนี้
มี 6
ครับ 6ก็มี 7ก็มี
7ก็มี 8ก็มีนี่ 8
ก็แม่นครับ 8งาม
มี 8มี 7เนาะ 8งามงามเกือบบ่ทันค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวสิแปะใส่กระดาษว่ามีตัวใดแน่ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะอันสิเบิ่งหยังก่อค่ะ
ว่าจะมาเบิ่งงู
งูอยู่ไสค่ะกะ
ไอ้งูพญานาคของงูมีงอน
โอ้ที่ว่างูมีงอนที่โด่งดังกันเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะอยู่ตรงใดค่ะเพิ่นว่าเด้อ
มาเบิ่งเองมาเอาเอง เนี่ย
โอ้เป็นจังไดมาจังไดค่ะแม่
เพิ่นออกจากศาลไป
เห็นชัดบ่นี่
ไปแล้วเพิ่นไปอยู่ปูนาปูบัดนี้เพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นก็สิหลบเข้าไปแดดดิ
นี่บ่
แม่น
แม่จอยทายได้เพราะแม่จอยเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
มันจะมีอีกรูปหนึงเด้อค่ะ
ค่ะ
นี่รูปหนึง
โอ้เพิ่นมาขึ้นอยู่เศียร
ขึ้นอยู่เศียรปู่โอ้ขึ้นอยู่นั่นปู่
เดี๋ยวสิให้แม่จอยถ่ายส่งมาให้ในไลน์ดีกว่า
ให้เด็กน้อยส่งให้
ค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กน้อยส่งให้
เพิ่นมาปรากฏอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้เด็กน้อยส่งให้เด้อ
ค่ะเห็นหน้าจักหน่อยแล้วเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ละ
แม่จอยบ่อันนั้นน่ะ
ฝันว่าจังใดก็ค่ะ
เงินเป็นปึกเป็นปึกเอามาให้เจ้าบายซื้อบ่ให้เจ้าเอาซั่นฉันเลยว่า
เอา
คันบ่เอาให้มากินมาทานน่ะฉันบ่เอาดอกจะวางสิคันสิให้บายซื้อก็บายอยู่แต่ว่าก็จับอยู่เป็นปึกโอ้ยหลายตัวเมื่อคืนฝันน่ะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
ยกเพิ่นเอาเข้ามาให้บายซื่อๆให้จับซื่อ
ครับ
จักบาทละแม่
ๆโอ้ยมันสิหลายล้านต้นเป็นปึกเนาะ
ป๊าดมาสะออดนะแต่ว่าแม่นแม่จอยสิได้โชคใหญ่บ่
ก็บ่รู้เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าบ่เอาแล้วเพิ่นบ่ให้เนาะ เพราะว่าคันเอาเพิ่นให้เฮาก็เอาเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นบ่ให้แต่ว่าคันแม่จอยได้เงินแม่จอยปูเป็นปลาเป็นหยังสิได้มีโชค
แต่นี่ได้
แสดงว่าเลข
แต่นี่อันนี้บายซื้อ
บาย
แสดงว่าได้เลขแล้ว
บ่รู้แต่ว่าเลขงวดไอ้รถ
มักบ่ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์แม่จอย 196
196
เดียวเลย
เอ้า มันออกสามตัวกันเนี่ย
แม่นบ่เกี่ยวบ่ฝันเกี่ยวเลยแม่จ้อยว่าถ้าฝันเกี่ยวสิซื้อที่นี่บ่ฝันจักเที่ยออก3-4งวดแล้ว
ป้า โอ้196หรือมันสิออกตัวเก่าบ่ค่ะ มันสิมาบ่
บ่ มันออกแล้วล่ะมันออกแล้วแต่ที่นี่มันบ่ฝันความหมายน่ะ
อืม ค่ะ
คล้ายๆก็บอกเพิ่นว่าถ้าฝันเกี่ยวเนี่ย สิซื้อ
อ
ที่นี่บ่ฝันจักเที่ย
ืม
อ๋อบ่ฝัน
เพราะว่าแม่จ้อยซื้อค่าซื้อสิบ่ใหญ่แต่ซื้อก็ซื้อตัวเดียวเลยนะ
ก็จะ อืม
สิบ่ใหญ่ซื้อ
ตัวนี้มีตัวซื้อแล้วบ่ค่ะงวดนี้
แม่จ้อยบ่เล่นหวยเนาะบ่เล่นเลขเนาะ
บ่ก็ได้ตัวค่ะ
แม่จ้อย
มีโต
<laughs> เด็ก
ก็ฝัน
คิดมัก
เพิ่นแม่นเด้เนี่ย
ว่า เพิ่น มีผู้เด็กน้อยสามคน
ค่ะ
เพิ่นมาเอาของไหว้เพิ่นมาเอาบักพร้าวไหว้
ครับ
ค่ะ
สามคนเพิ่นมาเอาบักพร้าวไหว้
สาม
แม่จ้อยไปขอเพิ่นเพิ่นบ่ให้
เก้าค่ะ
บักพร้าวบ่ได้แม่นบักพร้าวเผาแหมเป็น
อืม
ร่อนๆน่ะ เพิ่นขี่เพิ่นอยู่เทิงไม้ เทิงไม้
อืม
แม่จ้อยว่าขอแหน่บักพร้าวเพิ่นว่าบ่ให้
แม่จ้อยตีเป็นตัวใดค่ะ
เด็กน้อยมันก็จะเป็น31 อันนี้แม่จ้อยว่าซื่อๆเด้อเพราะ
31
ครับ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยงเนาะบ่แน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ความฝันเนาะเพิ่นฝันพี่น้องก็ตีเอา
มันจะแม่นนะแม่น ซื้อ
แค่ความฝันนะ
90 80บ่ฮอดอีหยังล่ะมันออกเก้าแต่ได้ช่วงก่อนน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม รอบนี้ฝันว่าเด็กน้อยมากขอบอกพร้าว
เด็ก น้อยเขามาเอาบักพร้าวเขามาเอาของไหว้
สามหน่วย
บักพร้าวมันอยู่อั่นมันคล้ายๆกับมันเป็นบักพร้าวเผามีแต่แก่นมันน่ะมันเป็นบักพร้าวเผาแม่จ้อยเลยขอเขาเขาบ่ให้เมื่อคืนเดียวกันนี่ล่ะที่ปู่เอาเงินมาน่ะปู่ก็บ่ให้ให้บายซื่อๆให้จับซื่อๆบ่
ค่ะ ค่ะ อืมสิบ่130 ซะบ่เนาะ
<laughs> จักบ่รู้คือกัน
ให้จับให้บาย
บอกพร้าวก็หน่วยกลมๆเนาะ
ให้จับซื่อๆบ่ให้เอาบ่ให้
ให้ผู้อื่นเอา
บาดนี้เอาเงินมาให้เอาเงินมาให้200ก็บ่ใส่มือ
ครับ
ก็ไปใส่ถุงผ้าไว้
โอ้
นี่จ้ะฝันคืนเดียวนี่ล่ะ
แสดงว่า ดวงบอกคนอื่น
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
บอกคนอื่นได้แต่ของซื้อบ่ได้ที่แนวนี่
ผู้ชายเอาเงิน200มาให้แต่บ่ใส่มือให้แม่จอย
เออ
เอาไปใส่ถุงผ้าเจ้าของผ้าไผคือแม่จอย
ค่ะ